สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ทุกคนนะคะ วันนี้ในรายวิชาสุขศึกษานะคะ ในสัปดาห์ที่สองใช่ไหมคะอ่าในสัปดาห์แรกนะคะ เราเรียนกันไปในเรื่องของความสัมพันธ์และการจัดสิ่งแวดล้อมที่ถูกลักษณะและเอื้อต่อสุขภาพ ในวันนี้เราก็จะมาเรียนต่อนะคะ จากเดิมที่เราเรียนปัญหาของขยะไปใช่ไหมคะว่าขยะก่อเกิดทำให้เกิดปัญหาอะไรบ้าง และส่งผลต่ออะไรบ้างนะคะ ในสัปดาห์นี้เราก็จะมาเรียนต่อกันในเรื่องปัญหาของสิ่งแวดล้อมนะคะ ที่ส่งผลให้โลกของเรานะคะ เกิดภาวะโลกร้อนค่ะ และส่งผลต่อตัวของเราอย่างไร ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เราเริ่มเรียนกันได้เลยค่ะค่ะ เราก็มาทำความรู้จักกับปัญหาสิ่งแวดล้อมที่ทำให้เกิดภาวะโลกร้อนกันก่อนนะคะ การเกิดภัยพิบัติธรรมชาตินะคะ เป็นเรื่องของธรรมชาติ แต่ก็มีส่วนหนึ่งนะคะ ที่มนุษย์เป็นส่วนสำคัญที่ส่งผลให้เกิดภาวะโลกร้อนนั่นเอง ซึ่งทั้งในและต่างประเทศนะคะ ก็จะมีภัยพิบัติธรรมชาติเกิดขึ้น เช่นนะคะ พายุถล่ม น้ำท่วม อ่า น้ำท่วมก็สังเกตง่ายๆเลยนะคะ ในประเทศไทยเรากำลังประสบพบเจอกันอยู่ปัจจุบันนี้ อ่า ณ ตอนนี้นะคะ แล้วก็มีแผ่นดินไหว สึนามิ และภัยธรรมชาติเหล่านี้นะคะ ซึ่งเรียกว่าภัยภาวะโลกร้อนนั่นเอง ซึ่งชลบุรีเรานะคะ ก็กำลังจะเกิดภัยอะไรขึ้นคะ นักเรียนนัก นักเรียนได้ยินข่าวกันบ้างไหมคะ หรือบ้านใครใกล้ๆทะเล อ่า ตอนนี้จังหวัดชลบุรีนะคะ กำลังมีภัยธรรมชาติ ซึ่งเรียกว่าการหนุนสูงของน้ำทะเลนั่นเอง ก็บ้านใครนะคะ ที่อยู่ใกล้ๆริมทะเลนะคะ หรือชายทะเลนะคะ ก็เก็บของนะคะ ขึ้นที่สูงนะคะ เพราะว่าการหนุนของน้ำทะเลก็มีเป็นภัยเป็นประจำอยู่แล้วนะคะ และมีอีกอย่างหนึ่งก็คือ การที่อุณหภูมิของโลกสูงขึ้น เนื่องจากว่าการปล่อยแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ของโรงงานอุตสาหกรรม อ่าในจังหวัดชลบุรีของเราก็มีโรงงานอุตสาหกรรมเป็นจำนวนมากนะคะ ดังนั้นโรงงานอุตสาหกรรมก็จะปล่อยแก๊สหรือควันต่างๆที่เราเห็นก็ลอยสู่ชั้นบรรยากาศนะคะ ซึ่งควันนั้นก็จะเป็นแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นี่แหละค่ะที่คุณครูกำลังพูดถึงนะคะ และมีควันอีกอย่างหนึ่งที่มาจากอะไรนักเรียนพอจะทราบไหมคะ นักเรียนเดินไปท้องถนนนักเรียนสังเกตเห็นไหมเอ่ยว่ามีควันอะไรมาจากไหน อ่า ซึ่งเป็นควันนะคะท่อไอเสียของรถยนต์นะคะ ก็เรียกว่าแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เหมือนกันนะคะ ที่ทำให้อุณหภูมิของโลกนะคะสูงขึ้นนะคะ ดังนั้นนะคะ ถ้านักเรียนคนไหนนะคะที่บ้านใกล้ๆนะคะ ก็ช่วยโลกช่วยลดโลกร้อนด้วยการเดินมาโรงเรียนนะคะ หรือว่าปั่นจักรยานมานะคะ ลดการใช้รถยนต์ รถรถมอเตอร์ไซค์นะคะ ที่ใช้น้ำมัน และส่งผลให้เกิดควันหรือการเกิดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ ที่จะขึ้นไปสู่ชั้นบรรยากาศนั่นเอง ผลกระทบนะคะ ก็จะทำให้แสงของดวงอาทิตย์นะคะ ส่องลงมาบนโลกได้มากขึ้นนะคะ ทำให้เกิดปัญหาตามมาเช่น บางพื้นที่กลายเป็นทะเลทราย สิ่งมีชีวิตที่ไม่สามารถปรับตัวได้ก็จะสูญพันธุ์ไปนะคะ บางพื้นที่อาจจะประสบพบปัญหาภัยธรรมชาติ เช่น เกิดโรคระบาด และสิ่งสำคัญคือสภาพอากาศร้อนรุนแรงนะคะ เราก็มาดูผลของภาวะโลกร้อนนะคะ ที่กระทบต่อสุขภาพของเรานะคะหนึ่งนะคะจำนวนยุงเพิ่มขึ้นเนื่องจากไข่ยุงลายนะคะ กลายเป็นตัวยุงเร็วขึ้นทำให้การแพร่ระบาดของโรคนะคะ ที่มียุงเป็นพาหะนำโรคนะคะ มีจำนวนมากเพิ่มขึ้นอ่าเช่น ยุงมากัดที่เรานะคะ อาจจะทำให้เราเกิดโรคไข้เลือดออกได้ โรคไข้มาลาเรีย หรือโรคชิคุนกุนย่านะคะ สอง มีการแพร่ระบาดของโรคที่เกี่ยวกับน้ำอย่างรวดเร็ว เช่น อหิวาตกโรคนะคะ อ่า คำนี้นักเรียนอ่านกันได้ไหมเอ่ย อ่า เดี๋ยวคุณครูจะมาพาอ่านโรคนี้กันนะคะ โรคนี้นะคะ อ่านนะคะว่า อะ อา ออ่างนะคะ ออ่างตัวเดียวไม่ใส่สระอะนะคะ หิ อา หิ ก็ใส่สระอิปกติ วา และตอเต่ากับกอไก่ที่ติดกันนะคะ อ่านว่า ตะกะนะคะ แต่เราจะไม่เขียนสระอะใช่ไหม เราจะไม่เขียนสระอะ สระอะนะคะ อ่า และก็โรคนะคะ โรคในภาษาของการเขียนนะคะ จะเขียนอาจจะใส่เป็นกอไก่นะคะ แต่ถ้าเป็นการ อ๋อ ขอโทษทีค่ะ ถ้าเป็นการ ถ้าเป็นการเขียนจะใส่เป็น อ่า คอควายนะคะ แต่ถ้าอ่านนะคะ จะใส่เป็นกอไก่นะคะ อ่า แล้วก็จะมีโรคอีกโรคหนึ่งก็คือโรคอุจจาระร่วงนะคะ ที่มากับน้ำนะคะ ต่อมาข้อที่สาม เกิดโรคระบบทางเดินอาหาร เช่น ท้องเสีย อาหารเป็นพิษ เนื่องจากอาหารบูดเสียได้ง่ายนะคะ และทำให้เกิดภัยพิบัติธรรมชาตินะคะ ทำให้ไม่มีที่อยู่อาศัย ขาดแคลนอาหารและสิ่งจำเป็นในชีวิตนะคะ ทำให้การดำรงชีวิตนะคะ อยู่ยากลำบากนะคะ และเสี่ยงต่อการเจ็บป่วยต่างๆ อากาศนะคะ ก็จะร้อนรุนแรงนะคะ ทำให้รู้สึกไม่สบายตัว มีอารมณ์หงุดหงิดได้ง่ายนะคะ หรือทำให้ฤดูร้อนนะคะ ยาวนานขึ้น หรือฤดูฝนและฤดูหนาวนะคะ สั้นลงนะคะ จึงจะทำให้เกิดภัยแล้งขึ้นค่ะ ดังนั้นนะคะ เราได้เรียนรู้ปัญหาของการเกิดภาวะโลกร้อนไปแล้ว ในสัปดาห์หน้านะคะ สัปดาห์ที่สามนะคะ เราจะมาเรียนการป้องกันและการแก้ไขนะคะ ที่จะช่วยลดไม่ให้เกิดภาวะโลกร้อนเกิดขึ้นนะคะ ค่ะ ในสัปดาห์นี้นะคะ คุณครูก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะ ส่วนนักเรียนคนไหนนะคะ มีปัญหาในการทำใบงานนะคะ ให้นักเรียนสอบถามเข้ามาที่ในไลน์กลุ่มวิชาสุขศึกษาและพลศึกษาได้เลยนะคะ ค่ะ ในสัปดาห์นี้คุณครูก็ขอสวัสดีค่ะ